สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ได้โพสต์ข้อความ ไว้ดังนี้ครับ จากกรณีที่มีเพจดังเพจหนึ่งโพสต์ข้อความ ว่าติดต่อทนายคนใหม่เรียบร้อย เลขาทนาย รับนัดลุง ชื่อทนายอจุด ทำให้ มีผู้สื่อข่าวและประชาชนจำนวนมากสอบถามผม สร้างความอึดอัดและเสียสมาธิในการทำงานของผมมาก เพราะผมกำลังว่าความคดีนักเรียนนายร้อยกระโดดร่ม ไม่กลางที่ศาลอาญาทุจริตจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นคดี สำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจทั้งประเทศ ผม จึงขอให้ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์แจ้งแก่พี่น้องประชาชนผู้สนใจและผู้สื่อข่าวว่า ทนายที่มีอักษรย่อออ่างคือทนายอนันต์ชัย ชัยเดชจริงเพราะผมไม่สามารถโกหกนักข่าวและประชาชนได้ แต่ผมก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องไหนเลย เหตุเกิดขึ้นเพราะลุงพลและป้าแต๋น ขอเข้าพบชี้แจงข้อเท็จจริงกับผม แต่ผมขอเรียนว่าผมยังไม่ได้ รับนัดตามที่เป็นข่าวและที่สำคัญผมจะรับเป็นทนายหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของผม ผมเป็นทนายอาวุโสทั้ง คุณวุฒิวัยวุฒิ มีลูกศิษย์มากมายจะกระทำการใดหรือไม่กระทำการใด จึงต้องระมัดระวังต้องมีเหตุผล ขอท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งด่วน วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแต่อย่างไรก็ตาม การทำงานของผม มีที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่เสาร์อาทิตย์นี้ผม จะปรึกษากับทีมที่ปรึกษาของผม เพื่อให้ได้ความกระจ่างในเรื่องนี้ และในวันที่ 6 ธันวาคม 2564 ผมจะแถลงให้นักข่าวและประชาชนทราบ ผมอยากเรียนว่า หลักการทำงานของผม ต้องถูกต้องและเป็นธรรมปราศจากอคติใดๆและ ไม่ได้ทำตาม กระแสหรือความสะใจ และ ผมว่าความบนศาลยุติธรรม ไม่ใช่หน้าโซเชียล วันจันทร์ที่ 6 ธันวาคม 2564 รู้เรื่องแน่นอนว่าผมจะเป็นทนายให้กับลุงพลป้าแต๋นหรือไม่ ขอบคุณครับความคืบหน้าล่าสุดลุงพลไลฟ์สดอุบชื่อทนายคนใหม่ทิ้งปริศนาผมรู้แต่เลือกที่จะไม่พูด ชัยพลวิภาหรือลุงพลไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ระบุว่าเพิ่งเจอทนายเมื่อ 22-23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจอแล้วก็ไม่ได้มีอะไร ในส่วนของประเด็นพระอาจารย์ที่เคารพ ยืนยันรู้เรื่องแต่ไม่ขอพูดและเลือกที่จะไม่พูด ส่วนทีมทนายใหม่ที่จะมาแทนยังไม่เปิดเผย จากกรณีที่ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและทนายรัชพลสิริสาครหรือทนายรัชพลสองทนายชื่อดังได้ขอถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นจำเลยในคดีฆาตกรรมน้องชมพู่อายุ3 ขวบหลานสาวตัวเองด้วยปมเหตุมาจากทั้งสองฝ่ายต่างมีความเห็นไม่ตรงกันซึ่งทางฝ่ายทนายจะไปแจ้งต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อให้จำเลยหาทนายใหม่ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ ชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ไลฟ์สดช่องมนโอมแฟมิลี่ ขณะไปร่วมงาน คุณแม่ของคุณนาทีที่จังหวัดนครปฐมโดยมีช่วงหนึ่ง กล่าวถึงเรื่องที่ทนายตั้มโพสต์ขอถอนตัวจากการเป็นทนายว่า ผม ไม่ได้มีอะไรกับทนายตั้มนะ เขามาที่กกอกเมื่อวันที่ 22-23 พฤศจิกายนเจอกันแล้วก็ ไม่มีอะไร ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเสมอ ในส่วนของประเด็นที่ว่า ทั้งสองทนายกล่าวถึงพระอาจารย์ที่ลุงพลเคารพ หรือไม่นั้น ลุงพลระบุว่า ผมรู้แต่ผมไม่พูดผมเลือกที่จะไม่พูดอย่างไรก็ตามลุงพลยังไม่เปิดเผยว่าจะให้ใครมาทำหน้าที่ทนายคนใหม่แทนทั้งสองรายที่ถอนตัวออกไป ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มเผยตัดสินใจไม่ผิดถอนตัวลั่นโดนด่าเป็นปี ขอโทษทุกคนที่ดื้อไม่ฟังตั้งแต่แรก หลังจากที่ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับลุงพล ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ก่อนทนายตั้มจะเปิดใจครั้งแรกในรายการโหนกระแสเผยสาเหตุ มาจากเรื่องความรู้สึกร่วมกันระหว่างตัวเองและลุงพลพร้อมชี้แจงปมดราม่าเงิน10 ล้านบาทไม่เป็นความจริงก่อนรายการดังจะให้ลุงพลโฟนอินเข้ามายังรายการ และระบุว่า ทนายตั้มต้องหนักแน่น ถึงทำคดีนี้ได้ อยากให้ทนายตั้ม หนักแน่นให้สมกับที่ทำคดีให้กับตัวเอง ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงถอนตัวและยังไม่ได้หาทนายคนใหม่ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 29 พฤศจิกายน 64 เพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้โดยระบุว่าหลังจากได้พูดคุยกับลุงพลในรายการโหนกระแส วันนี้แล้วทำให้ผมรู้เลยว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่ถอนตัวจากการทำคดี ขอโทษเพื่อนฝูงและครอบครัวที่ดื้อและไม่ฟังตั้งแต่แรกนะครับ #เขาว่าทนายตั้มต้องหนักแน่น #โดนด่ามาเป็นปีผมไม่หนักแน่นตรงไหน ความคืบหน้าล่าสุดทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ เหตุใดทนายสองทีมถอนตัวจากลุงพล จากกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแต๋น ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมน้องชมพู่อายุ3 ขวบหลานสาวตัวเอง เหตุเกิดในพื้นที่บ้านกกอกหมู่ 2 ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโดยคดียังอยู่ในชั้นศาลโดยภายหลังปรากฏว่า2ทีมทนายความได้แจ้งว่าจะถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับฝั่งลุงพลตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องดังกล่าวโดยระบุว่า วิเคราะห์การถอนตัวของทนายลุงพล ดูจากข่าวบอกว่าเป็นเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน โดยทั่วไปทนายความจะถอนตัวเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันต้องเป็นความคิดเห็นในการต่อสู้คดีเท่านั้นเช่นลุงพลอยากจะรับสารภาพทนายให้สู้คดีต่อ อะไรทำนองนี้เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันต้องถอนตัวเพราะกระทบต่อรูปคดี แต่เท่าที่ตามข่าวเห็นว่ามีการเถียงกันเรื่องค่าจ้างทนายโดย FC ลุงพลบอกว่าทนายได้รับค่าจ้างไปทนายบอกว่า ไม่เคยได้รับค่าจ้างก็ถกเถียงกันเรื่องค่าจ้างตามคดีฟรีหรือว่ารับตังค์อันนี้ หนึ่งประเด็นนะที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลย ด่าทอกันในโลกโซเชียลคือเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองนั้น ผมได้รับแจ้งจากคุณอัจฉริยะว่า มีทีมทนายความคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าคนไหนอัจฉริยะเล่าให้ฟังว่า เขาก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการต่อสู้คดีเหมือนกันเพราะมันมีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเส้นผม ตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมไปอยู่ในรถของลุงพล อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากตรวจพยานหลักฐานมันก็เห็นพยานหลักฐานที่แท้จริงแล้วนะ ว่าหลักฐานที่แท้จริงนั้นนิติวิทยาศาสตร์มัดลุงพลหรือไม่ แล้วก็หวังนะครับว่าการถอนตัวของทนายความนะครับไม่ได้มาว่าไม่ได้จากสาเหตุกลัวว่าจะแพ้คดีเลย หาทางลงก่อนวันที่ศาลจะตัดสินเพราะก่อนหน้านี้ ทนายที่ถอนตัวชุดนี้เนี่ยก็เคยโม้ไว้เยอะว่าคดีนี้ไม่มีมูลชนะแน่ แต่มาถึงวันนี้แล้วดูท่าทางดูพยานหลักฐานของอัยการแล้ว ในวันตรวจพยานหลักฐาน อาจจะถอนใจ หรือไม่ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับสังคมนะครับ ความจริงก็คือความจริงครูปรีชากล่าวไว้ ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก ทนายคลายทุกข์